มามาน้ำมา มาเร็ว
เร็ว เนี่ย เฮ้ย เร็ว
มาเร็วมาเร็ว ดาวมาลงมา มา เอาแป๊บไปไหนแล้ววะอ๋อยังบินอยู่เลย ไอ้แป๊ะยังบินอยู่เลย โอ้ยถ่ายไม่ถูกแล้วนั่น3ตัวใครวะน่ะ ไอ้แป๊ดมันบินตั้งแต่แรกแล้วให้มันลงก่อนแป๊ดมาเร็ว แป๊ดมาลงมาแป๊ด ผมไม่ได้ปล่อยไอ้ใบไงไอ้ดำเลยบินเคว้งอยู่ตัวเดียวเลย ไม่มีคู่บินนะ โดนกระตั้วไล่มือไอ้ดำ ดำมา ลงมา เอาไม่ใช่นี่หว่า เอาไอ้ดำอยู่ไหนวะ ไอ้ดำอยู่ไหนวะตะลุด อ๋ออยู่นู่นเหรอ โอ้โหผมก็ถ่ายตัวนั้นนึกว่าไอ้ดำ นกกระต้นอยู่ในนั้นใช่ป่ะ มาบังกล้องมาลูก
เร็ว เนี่ยแมน เร็ว เนี่ย เร็ว
โอ้ยกูถ่ายรูปไม่ได้เลยเด็กโดดเดี๋ยวต้องเก็บพวกนี้ใส่กระเป๋าแล้วถ่ายคลิปไม่ได้เลย
เนี่ย เร็ว
อยู่ครบป่ะนะต้น อ๋อบ้านนะต้น2ตัวนี่หว่า
เร็ว เนี่ย เร็วเร็ว
ไอ้ดำเอ้ย ไอ้ดำเอ้ย อยู่ไหนครับตะลุด ไหน อยู่ไหนวะตะลุด
มาเร็วเฮีย
ไอ้เหี้ยพาหลุดไปแล้วมั้ง3ตัวเมื่อกี้
มาเร็ว
นู่นมาตะลุดนะ บนสุดบนสุดบนสุด
มาเร็ว
ดำมาเร็วดำ เอ้ย ดำลงก่อนไหมดำกูจะเก็บน้อง จะเก็บไปตัวเล็กก็เดแม่งโดด
เร็ว เร็วมาเร็วไอ้อันเฮีย เร็วเร็ว มาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
ตาต้นไปรับ cockatiel หน่อย ส่งเลยส่งมาแล้วไอ้ดำเปล่านกใครนะ ไม่ของผมของคนนั้น ดำมาเร็ว มาพักก่อนพักก่อน มาเร็วมาเร็ว เอาพักก่อนเร็ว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  เฮียแม่งแข่งไก่ดำมาเดน่ะ ดำลงก่อนดำเฮ้ย ดำดำพักก่อนลูกเออพักก่อนพักก่อน เออไอสัตว์เรียกทีเบรกเลยเป็นไง